บายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้มาใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง มากันสามคน มีไอ้รอนกับน้องชายเฮา น้องชายบงเฮาเนาะ
สวัสดี เดี๋ยวพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวจักหน่อย เดี๋ยวเฮาแยกกัน ให้รอนไปทางนะ เฮาจะไปทางนี้ มาได้มาลุ้นกันมื้อแลงว่าไผสิหมานกว่ากันเนาะ นี่ เอามันหมานได้บ่กวนมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
โอ้โห เข้ากล้องว่ะ
ของแท้วะ เอาของแท้ ใส่ผิดไปได้เลย
มันสิถืกบ่ บ่ถืกได้เข้าบ้าน บ่มีกบนะเข้าบ้าน
บ้า ไม่รู้ว่าเราใส่เหมือนกันยังแบบ
แนวนี้
คืออยู่ คือจะน้ำขัดมันบ่ถืกแล้ว
ที่ยังอยู่ไส
น้ำขัดมันจะบ่ถืก
มันเกี่ยวกันบ่
อ้าว มันบ่ได้อยู่เลย น้ำขัดมัน
ลองเบิ่ง
เอา ล้างเด็ดซะนะ เบ็ดกอมือสั่น
30 ลังบ่นี่
เอา ลังนี่เห็นมัน
มันมาเด้อ ไป นี่ออกทางนี้ด้วย นี่
เอาขาเดียว ขาเดียว นี่บ่
เออ
โอ้ เพราะว่าเบิดเอาไปนะ จะมีบ่อนใส่
เมื่อไหร่บ่
เออ
เออ กลับไป
กลับคือ
อ้าว
เอามา เสียงมา เดี๋ยวคือเนี่ย เอ้ย
ย่างกลับไปกลับมาอยู่บัด
แต่พวกใส่อยู่บ่ใส่
บ่ ใส่แล้ว
ไปเรียนมาใส่ โอ้
แม่นบ่
เออ
เบ็ดก็ใส่แล้วพี่น้องเอ้ย แม่นบางอย่าง บ่แม่น บ่บางอย่างนี่ เอ้ย ใส่ดอกเดียวนี่แหละ
ใส่ดิ
ไป เฮาใส่นี่แหละ ตามห้องไปเด้อ
ให้เขายาม
บ่ได้ บ่ยามไปจันได้เลย ลงไปห้องนี่ก็ต้องข้ามไป เขาใส่ไปทางไหนเด้บาด บ่เห็นทางใส่ ในห้องก็เต็มเบิดบ่จัก มีบ่
โอ้
ไป
ได้บาด
แล้วออก ออกไปนี่ ปาทางปาเลย
ไปไหนนะเอา
พุ่นแหละ แถวเถียงอ้ายนะพุ่นแหละ ໃຫຍ່ໝ່ອງໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ທາງນັ້ນມີຄົນໃສ່ລະ ໃສ່ຄຳໂພດເນາະ ເພາະວ່າເຂົາໃສ່ແລ້ວເບິດນະ ເຮົາຈັ່ງໄດ້ໃສ່ ບໍ່ຢາກໃສ່ເບັດນະ ໃສ່ເບັດມັນຢ້ານມັນດອນໄວ ຂີ້ກະເດືອນເຮົາບໍ່ຫຼາຍ ມີຂຽດນ້ອຍກິນ. ໄປທາງໃດ?
ໄປທາງ
ໄປ ໄປໃສກໍໄປ. ບໍ່ມີໃຜໃສ່ສົ້ງຂາຍາວພໍຄົນ. ໂອ້ ເຫັນຈີຈີກັນເດີວະນີ້. ມັນຖືກຢູ່ ຖືລົງດ້ວຍບາດນີ້ເດ້ ຄັນນີ້
ລົງຄັນນີ້ເລີຍ.
ເອີ ມັນຈັ່ງບໍ່ລືມ.
ໝານໆ.
ໂອ້ ວິວໂຄດງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊື້ເລີຍ ນີ້ແຫຼະ.
ນ້ຳເຕັມຄັນບາດ.
ເອີ ພໍດີງາມນີ້.
ຄືວ່າເປັນ
ໄດ້ນີ້ ໄປຂໍໃຫ້ເຂົາ ເຂົາໄດ້ ຂ້ອຍບໍ່ກ່ຽວເດີ ຄັນໃຜມາເບິ່ງຄລິບນີ້ ເຈົ້າຂອງນາກະ ຜູ້ມັນໃສ່ພີ້ ຂ້ອຍມາຖ່າຍຊື່. ເນາະ ຂີ້ເຫຍື່ອເຮົາເຮັດຂີ້ກະເດືອນເນາະ ຫຼານມາກິນບັດນີ້ ນີ້ມີແຕ່ໝ່ອງງາມນີ້. ຍາວໄປເລີຍບັດ ຢ່າໂຄ້ງລົງ. ເອີ ຈະໄດ້ກໍໄດ້ ໃສ່ໄປໂລດນະ ຕາມສັນຊາດຕະຍານຂອງໂຕ.
ໂອເຄ
ແນວໃດມັນຖືກເຮັດໄປໂລດ. ມັນມາລະໄປໃສ່ໄດ້ເດ. ອັນນີ້ ກໍວ່າ
ມັນມັກຢູ່ແນ່ ກົບມັນມາດິນນ້ຳ.
ຝົນມັນຕົກເຕ້ ບໍ່ແດງແດດເປັນແດດນີ້ ພໍດີຄ່ຳມື້ເສົາດາ ພໍດີເຮົາແລ້ວນີ້
ຂະໜາດຕົກບໍ່ໄດ້
ບໍ່ຕົກໜໍ່ໄມ້ ພໍດີເຮົາສຸກ ໃສ່ສູງ.
ໂອ້ຍ.
ແມ່ລະຍ່າງດອກບັກນາເອົາໄປຈັກ ໃຜຢຽບເຂົ້າກູດຶງຖິ້ມເບິດເວີຍ ເດ້ນີ້ ນີ້
ບ່ອນເນາະ.
ໃສ່ເລີຍ ເບິ່ງວິວພີ່ນ້ອງ ປາດ ຄວາມງາມ ເຂົ້າຂຽວໆແນວນີ້.
จื่อเลยเด้อ เฮ็ดเด้อบ่นี่ ทางก็บ่แนมเนาะ ทางนี้ก็งามคือกัน
เฮ้ย ใส่ซับไปซับมา ลืมเบ็ดเลย
แม่นบ่
ลืมเสียสุด ตอนซับไปซับมา
โอ้ เสียบแล้วนั่นเนาะ เสียบขี้กระเดือน เอาเสียบแต่หัวมัน บาดเดียวก็พอ
โอ้ มันโอ้เด้ ไปสุดมัน แบบมัน นั้นไปเกาะนี่นะ พอได้แบบมันขาบบาดเดียว ตามเคยเจอไหน
เอ้า นี่หม่องปลานี่เฮ็ดโลด ซื้อไปด้วยบาด โอ้ เขาก็ใส่อยู่พี่น้องเอ้ย อันเนาะ ทางนั้นก็มีนี่ โอ้ มีแต่โคตรมึงดิ โอ้ ยังหวนอยู่ ซับหน้าซับหลังซับกันเลย
แต่ก็จะไปทางไหนเนาะ
อย่ามัน แต่ว่าบ่เอาเบ็ดเฮาก็ไปก็พอ บ่หลายได้ เบ็ดเฮายังน้อย ร้อย ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาขอตัวใส่เบ็ดก่อนเนาะ มันสิค่ำแล้ว เอาพี่น้อง เข้ามาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะ ยังหาเลาะหม่องใส่อยู่ทางไหนพี่น้องเอ้ย เบ็ด 30 ดัง 20 กว่าดังเนี่ย น้ำมันหลายหลาย เออ หาหม่องใส่เพื่อสิได้ ที่เขาย่างโค้งอยู่
โอ้ ก็ถือเนาะ
จื่อบ่จื่อก็ลุ้นกันไป ใส่สองคนมื้อนี้ วันนี้สามคน ไอ้ดอนเพิ่นไปใส่ทางนะ เฮาแยกกันหั้นนะ เพราะว่าคันมานำกันก็สิได้ถ่ายซับกันหั้นนะพี่น้อง ก็เลยแบบว่า ลองแยกกันก่อนเนาะ ห่างกันสักพัก มาลักไก่ดอนคือเขาบอกบ่ บ่าวเอขโมยไก่บ่าวรอน <laughs> บ่าวเอได้เอาอีดีสักหมด <laughs> คนใส่ได้หลายพี่น้อง ครับ ซับไปเด้อไอ้เบ็ดจ้ะ จื่อบ่จื่อกับ แต่ดวง ถืกบ่ถืกกะ ใส่แบบมั่วไปเลย เฮาเป็นเซียนคือเขา ได้ว่าทางนะ ທາງໂປ່ງນະ ບັນຍາກາດຍາມແລງ ກົບຂຽດຮ້ອງ ໂອ້ຍ ຖືວ່າສຸດຍອດດີ ໃສ່ເລີຍບໍ່ແຖວນີ້ກະ ໂອ້ຍ ສຸດຍອດດີວ່ະ.
ສຽນເດ້ ຂອງແທ້ ສຽນດ້ານໃນບັດ
ທາງນີ້ຄົນໃສ່ແລ້ວນະຄັບ ຢູ່ຫ້ອງ
ແລ້ວອັນນີ້
ຫ້ອງເຂົາຈອງແລ້ວຫ້ອງ. ໃສ່ຍາງຊື້ໄປພຸ້ນດ້ວຍແລ້ວວ່າພັງ
ຖາມຫາເລີຍເນາະ.
ເທິງໄດ້ກໍບໍ່ມີຜົນນະ.
ເອົາກໍ
ຂ້າມບໍ່?
ຂ້າມເລີຍ
ຕ້ອງຂ້າມເບິ່ງນະເຮີ້ຍ ເບັດຊ່ຳນີ້ ໃຫ້ຂ້າມໄປພຸ້ນເລີຍບັດນີ້. ໄປ ຊື້ເລີຍ. ນີ້ຫ້ອງນ້ອຍໆ
ເບັດ
ໃຊ່ ບໍ່ແມ່ນ. ໂອ້ ຄັກເລີຍແຖວນີ້ ບໍ່ມີຄົນໃສ່ວະ. ນີ້ເບັດ ໂອ້ໂຫ ມັນກໍຖືພໍດີຈັງຫວະຖືເບັດຢູ່ເນາະ. <laughs> ເອົາໃສ່ນີ້ ເຂົາຕີດ້ານເລີຍນີ້ເນາະ ເຂົາວ່າຊິໃສ່ ເຂົາບໍ່ໃສ່. ເອົາ ຢ່າມັນ ວ່າທີ່ເຫັນກົບໃຫຍ່ເອົາຂອງກັນ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເບີເຖົ້າເອີຍ.
ເອົາລູກສາວເລີຍ ຕ້ອງຖາມລະເບິ່ງ ລູກສາວເຈົ້າງາມ.
ຖ້າບໍ່ງາມກໍເອົາກົບລາວ ຖ້າງາມກໍໃຫ້ອະໄພລາວ. ຊື້ໄປເລີຍ ໄປຈັກວະ
ຊື້ໄປເລີຍເນາະ
ຢ້ານມັນ ຢ້ານມີເບັດແຖວນີ້. ປ້າໂທ້ ຜັກຂະແຍງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ ໂອ້ ເປັນຈຸ້ມເປັນຈຸ້ມຢູ່ ມີແຕ່ຜັກຂະແຍງ ເຕັມເບິດ ແມ່ນເບິດຜັກຂະແຍງນີ້. ຫອມດີເນາະ ຊິເບິດອະ ພໍດີ ເຂົ້າປ່ານີ້.
ຫື? ຢຽບເຂົາ
ບໍ່ຢຽບດອກ.
ວ່າທາງດຳແລ້ວ
ແລ້ວແຕ່ດົນແລ້ວ. ວິວໂຄດງາມອີ່ຫຼີບອງເອີຍ ໃນກ້ອງນີ້ນະ
ໂຄດໃຫຍ່ເລີຍວ່ະ.
ไปกันต่อ
ถ่ายรูปไว้ดะ ป้า อ่อนซ้อนผักกะแยงเลยพี่น้อง เบิ่งดิ เป็นงามใหญ่ๆ นะพี่ผม ใส่ต้มปลาเนาะ ต้มปลาค่อ ใส่ผักกะแยงมันก็ถือว่าสุดยอดเด้ เบ็ดเขานี่ โอ้ย บ่เห็นเบ็ด
เอาเกิน
<laughs> เขาใส่ไปทางไหนหรอ
เอาเลย
แม่มึงดีๆ ดีเสีย
เฮ้ย เขาบ่ได้ตีละนี่
แม่นบ่
เออ
เห็นบ่เบ็ด
บ่นะ คือหลังตัวเมื่อกี้
โอ้
เดี๋ยวเขาเสียบ้างเลย เพิ่นก็บ่ฮ้องบอก เอาใส่เด้อ แถวเด้อ
ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาแนมในตานี่คือสิมืดแฮง บ่เอจนเปิดแฟลชเอาเนาะ ควรบ่เห็น เขามาทางนี้ใช่บ่ บ่ได้มา
บ่แม่น
ผู้เขาย่างเส้นน่ะ ผู้ซื้อพุ่นเด้อ เออ ใส่ไปเลย
ผมสิรอใส่ถุงนี้
นี่เหยียบไปเรื่อย นี่ซื้อเลย
น้ำนี่
บ่แห้ง พอดีสุ่มๆ แล้วฮะ
มันสิถือบ่สิ มันบ่นับ ตายเลย
บ้งพาเขา
บ่ได้เหยียบเลย
เอามา เดี๋ยวสิเสียบพี่น้อง จนมืดอะ หาเลาะหม่องใส่ยังบ่ได้ อ่ะ มันๆ มันๆ เหยื่อขี้กระเดือนเฮาเนาะ โอ้ มาเจอกันนี่เลย ปานมาสิเลาะไปทางน่ะ
มาพ้อกันซ้ำ
มาพ้อกันซ้ำ ดีกว่าใส่เบ็ดปลาใส่เอาอยู่หนองจะบ่ดีกว่าบ่ แต่สิมานลอยเด้อ
รับประกันได้เนาะ ไป
เอาพี่น้อง เดี๋ยวมาตัดภาพมา เฮาเฮ็ดกินแลงเนาะ ก่อนสิไปยามเบ็ด เฮาใส่เบ็ดแล้ว เฮาสิมาอ้อไข่พี่น้อง อ้อแบบสูตรของบ่าวเอเนาะ พัฒนาไทยเมือง เดี๋ยวครับ บ่าวเอปรุง บ่าวเอใส่เครื่องเลยเนาะ ใส่หัวสิงไค หมากพริก ปลาแดกนัวนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักเสี้ยมนำเนาะ เพราะมันหอม ผักชีอ้อเอา บ่ได้คั่วเอา ย่านแต่กันนั้นบ่แตกปะ ย่านแต่ข้างนอกบ่แตกข้างนอกนะ มันถืกน้ำ ถืกไผก็ขอโทษนำเด้อ ไปกินกัน
มันจะนัว
เอาหม้อใส่บ่ งูกินเขียวใช่เลย เดี๋ยวถามันหอนแล้วก็จะเอาลงเลย เอาถือ จะเก็บจักยังไผบ้าปะ เห็นมันลงไกลเห็นแต่ก่อนเลย ว้า เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่น้ำมันเขามีแต่ใส่ไข่ปลามันหม้อนี่ที่เขาจะใส่น้ำพี่น้อง เดี๋ยวตามสูตรบ่าวเอ มา
มือใหม่คือ
คอยคนไปประมาณให้มันแข็งตัวจึงใส่น้ำเนาะ สูตรนี่ ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเลย นี่พี่น้อง
กินขัวไข่
หม้อมันจิก่อตัวเป็นก้อนแล้วก็จะคนแนวนี้เนาะ นี่เด้
ติดกัน
กล่องเรากำลังเดืออยู่
ตั้งเดี๋ยวนี้บ่ชื่นบ่เอาไร
แนวคนแบบนี้ ผมมีว่าที่ใหม่หมอ มันก็ค่อยแข็งไปแข็งไปแล้วก็ต้องจืมน้ำแบบนี้ สูตรบ่าวเอหรือว่ามีคนเฮ็ดคือกันอยู่บ่เนาะ
บ่าวเอกำลังขัวไข่อยู่พี่น้องเอ้ย กำลังขัวไข่ขัวไข่กินได้
อ๋อไข่เอ
ฮะ
อ๋อไข่
ขัวไข่เว้ยเนาะ
บ่ อ๋อเอา อ๋อสดนะ
คือมินใหม่ใช่ไหม
บ่มีดอก นี่เอาติเตรียมใส่น้ำมานี่บ้งทองน้ำเนี่ยบ้ง เร็วๆไม่ละ ไผ่แห้งหัวเลย
ดูกระดูกทึดเนาะ
ดูกระดูกแห้งหัวไผ่อะ เอาลง
พอปะ
ใส่อีก ใส่อีกหน่อยหนึง นั่นดิ
หอมเนาะ
มาใส่เครื่องปรุงได้ นี่ออไข่พี่น้องเลย ฐานะมันแห้งๆแบบจกลอกหน่อยหนึ่งเขาจะเอาขึ้นมาถือว่ากินได้ หอม อ่ะพี่น้องใส่ข้าวโพดอ่ะ นี่ หน้าตาเป็นจะกินอยู่บ่ เดี๋ยวชิมมือก่อน ผ่านอยู่บ่ อู้ คักเว้ย เผ็ดกำลังดี หอมหัวสิงไคหน่อยหนึ่ง โอ้ คักๆ ปรุงๆ ปิดหม้อให้ เดี๋ยวนะ เอา นี่พี่น้องเอ้ย เอาไข่ฝีมือบ่าวเอเนาะ แล้วก็แจ่วบักเด่นที่บ่าวเอตำมาแต่เฮือนเนาะ
เด้อพี่น้อง
ไป เข้ามากิน กิน เข้าไปเดี๋ยวนี้
กินนำเลยเด้อ ไปมาแต่อันนั้น เขตงัว
โอ้
งัวข่อยผูกแม่นหั่นเด้ ก็เลยเห็นพวกเจ้าว่าเฮ็ดหยังสู้น้องนุ ก็เลยเข้ามาถาม
เล่นบ้านนี่นะวะ เห็นกระยาไหม
โอเค มัน
มาพี่น้องกินข้าว
มาเด้อกินข้าวขั่วไข่ทั้งนั้นเด้อ ขั่วไข่ฝีมือบ่าวเอ
คักอยู่เนาะ ข้าวแข็งเนาะ โอ้ ข้าวอ่อนเว้ย
ข้าวก็ทั้งนั้นเลยครับ
อย่าสด
ปีกปลาดิเนาะ
ปีกกอบเลยวันนี้
มาจากปลาได้น้อง โอ้ แหวะ หานอนก่อนสิ นั่งปีกปลาผู้เดียว
เอาบ่
เหนียวเลย
แกะขยะแล้ว นำกันเบิด เป็นแห้งนัก เขาเหนื่อยๆ พี่น้องเอ้ย อะไรมีบวกจบๆ เลย สดๆ บ่ได้ดอก หน่อยนึง
ไม่ใช่ปลาแดก
อย่ามันคิว เอาปีกเขาตัดตอนใหญ่เนาะ ตัดไว้ อยากเว้นต้องกินกับต้มหน่อไม้
ลวกผักเนาะ
ปิ้งปลาแห้งเข้ากัน เป็นยัง
ไปอยู่
เราขอตัวกินข้าวพี่น้องเอ้ย เราจะสิไปยามเบ็ดเนาะ กินข้าวแล้วก็ไปยามเบ็ดแล้วก็ถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งแงกไงพี่น้องเอ้ย มาสิมาอยู่บ่